โอ้ยร้อนนะโมแกพาฉันเดินมาไกลแล้วนะเนี่ย
ไอเดีย ฉันว่าเราไปกินร้านนั้นดีกว่านะ
ร้านนั้นเนี่ยนะ ร้านขายอาหารจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าเป็นร้านขายของเก่าฉันกินไม่ลงหรอกสกปรกสกปรก เราขับรถไกลหน่อยแล้วก็ไปกินที่อื่นนะโมนะ
โอ๊ยไอเดียแกอย่าเรื่องมากไปหน่อยเลยแกก็รู้นี่ว่าแถวนี้เนี่ยไม่มีร้านอาหารให้เราเลือกแล้วนะ
โอ้โอ้โอ้กินที่นี่ก็ได้ แก
ไป
ฉันไม่อยากกินนะโม สกปรกอะโมฉันนั่งไม่ได้หรอก ดูสิดำปีเลยเนี่ย
ทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
รับอะไรดีครับคุณผู้หญิง
ฉันเอาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกหนึ่งค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกหนึ่งนะครับแล้วคุณผู้หญิงล่ะครับ
ฉันเอาสปาเกตตี้ white sauce แล้วก็เฟตตูชินี่ด้วย
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้าคือว่าทางร้านเนี่ยไม่มีอะไรแบบนี้หรอกครับที่ร้านเนี่ยมีแต่ก๋วยเตี๋ยว
โมถ้าไม่มีฉันก็ไม่กินหรอกนะไปกันเถอะโม
นี่ ไอเดียแกทำอะไรของแกเนี่ยฮะนั่งลงเลยนะ นั่งไปสิ
โอ๊ย
ถ้าเกิดว่าแกไม่กินเนี่ยแกก็นั่งรอฉันอยู่ตรงนี้แหละฉันกินเอง
งั้นเดี๋ยวผมไปทำให้สักครู่นะครับ
ร้อนอะร้อน
ไปยัง
มาเลย
โอเค มาแล้วครับร้อนๆเลย
ขอบคุณนะคะ สีสันสวยงามน่ากินมากอ่ะใส่พริกก่อนเลยยั่วๆโห กลิ่นเนี่ยหอมยั่วๆมากเลยนะไอเดียแกไม่กินจริงหรอ
เหม็น เหม็น เหม็นแล้วก็ร้อน
งั้นฉันไม่เกรงใจแกแล้วนะ
แกก็ไม่เคยเกรงใจฉันอยู่แล้วแหละให้ฉันมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไอเดีย อร่อยมากเลยอะแก
พ่อคะเอาก๋วยเตี๋ยวเหมือนโมมาหนึ่ง
ได้แล้วครับ
รีบกินสิแกเดี๋ยวก็เย็นหมดหรอก
ความจริงแล้วอ่ะฉันก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่หรอกนะ ดูสิ มันจะน่ากิน อี นี่ ช้อนหรืออะไรเนี่ยดูสิดำขนาดนี้เคยล้างบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าแก
เอ้า นี่ ไอเดียแกจะไปไหนของแกเนี่ย โอ้ยเรื่องมากจริง
นี่เธอ เอาน้ำอะไรมาให้ฉันกินเนี่ยดูสิยังมีตะกอนอยู่เลยอะ เหม็นสาบด้วยมันน้ำคลองหรือน้ำประปากันแน่ยะ ฉันเอาน้ำขวดมา1 ขวดเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ไปสิ
นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ
ทำบ้าทำบออะไรกันโม ฉันอะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองน้ำแบบเนี้ยฉันกินไม่ลงหรอกฉันกินได้แต่น้ำแร่ ก็แค่นั้นแหละ
โอ๊ยทำไมแกถึงเรื่องมากแบบนี้เนี่ย กินดูสิ มันก็กินได้เหมือนกันนี่ฉันว่าแกเองต่างหากที่เรื่องมากอะฮะ
โมคนอย่างฉันนี่นะเรื่องมากฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองก็แค่นั้นแหละอย่าแกกินได้แต่ฉันกินไม่ได้แกก็กินไปคนเดียวเลย
ฉันจะเริ่มเบื่อแกแล้วนะ ทำตัวเป็นลูกคุณหนูหลานคุณนายอยู่ได้
แกกินเข้าไปเลยต้องมาบ่นฉัน รำคาญ ยี นี่ น้ำส้มอะไรมันขุ่นขนาดนี้เนี่ยพริกดองมันเป็นปีแล้วมั้งหรือว่าเป็นหมื่นหมื่นปีแล้วก็ไม่รู้อะกินไม่ได้หรอกแบบเนี้ยสกปรกอะ น้อง เอาพริกน้ำส้มมาหน่อย
นี่แก ฉันเนี่ยเริ่มจะทนความเรื่องมากของแกไม่ไหวแล้วนะ
ก็โมดูสิมันกินได้ที่ไหนล่ะขุ่นขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยถ้ามันดองแต่พริกอย่างเดียวอะมันก็ต้องสีใสกว่านี้สิแสดงว่าไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย
คุณฟ้าครับ ดูลูกค้าโต๊ะนั้นสิครับเขาเรื่องมากตั้งแต่เช้าแล้วอะ
เออเอาหน่าฟุกเขาก็เป็นลูกค้าเราไปบริการเขาเถอะ อะ
โมแกลองดมพริกนี่ดูสิเนี่ย เหม็นใช่ไหมล่ะฉันน่ะดมไปปุ๊บอะเหม็นสาบพริกมากเลยอะแก สกปรกก็สกปรกพริกก็ยังมันเน่าอีกแบบนี้เนี่ยรับไม่ได้ น้องเอาพริกมาเปลี่ยนให้พี่เดี๋ยวนี้เลย
ไม่มีหรอกครับมีแค่นี้แหละครับ
จะไม่มีได้ยังไงฮะก็ร้านแกขายแต่ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่หรือไงพริกแค่นี้เนี่ยทำไมขอเปลี่ยนไม่ได้แกรู้ไหมว่าในชีวิตฉันเนี่ยไม่เคยมีใครปฏิเสธฉันแล้วแกเป็นใครเป็นแค่เด็กเสิร์ฟกล้าดียังไงฮะมาปฏิเสธฉันแบบเนี้ยไปเปลี่ยนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
โอ๊ยไอเดีย ทำไมแกถึงเรื่องมากแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแกกินไม่ได้เนี่ยแกก็ไม่ต้องกินนั่งอยู่ตรงนี้แหละฉันกินเอง
โมฉันไม่ได้เรื่องมากแต่แกดูสิไอเด็กเสิร์ฟคนเนี้ยดูสิฉันขอแค่พริกทำไมทำให้ฉันไม่ได้ล่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ครับงั้นก๋วยเตี๋ยว2ถ้วยเนี้ยคุณไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวผมจ่ายให้เองแต่ว่าคุณเนี่ยอย่ามาเหยียบร้านนี้อีกร้านเนี้ยถึงจะเป็นร้านบ้านนอกแล้วมันผิดตรงไหนครับ
น้อยไอจองหองแกเห็นว่าฉันกับเพื่อนฉันอะไม่มีปัญญาจ่ายหรือไง
ฉันขอโทษแทนเด็กเสิร์ฟด้วยนะคะ
ไม่ต้องขอโทษเลยค่ะคนที่ผิดเนี่ยคือเพื่อนฉันเองต่างหากเพื่อนฉันเนี่ยค่ะทำตัวไม่น่ารักกับเด็กเสิร์ฟฉันขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ
โมแกจะไปขอโทษมันทำไมฮะคุณเจ้าของร้านคะคุณดูเด็กเสิร์ฟคุณไว้นะคะฉันขอแค่เปลี่ยนพริกแค่นี้เนี่ยทำไมทำให้ฉันไม่ได้ไล่มันออกไปเลยค่ะ
ค่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยฉันจ่ายเองค่ะ
โม แกแบบนี้อีกแล้วอะ
นี่ไอเดีย ทำไมก็ต้องทำนิสัยแบบนี้ด้วยเนี่ย วันนี้เนี่ยแกสร้างความเดือดร้อนให้ฉันมากพอแล้วนะถ้าเกิดว่าแกไม่อยากกินเนี่ยแกก็ไม่ต้องกินนั่งรอฉันตรงนี้แหละฉันกินเสร็จเนี่ยฉันก็จะรีบไปละ
แกก็เป็นแบบนี้ตลอดแหละ อย่ามามองอีก โมทำไมมันอร่อยขนาดนี้อ่ะเนี่ยเป็นแค่ร้านข้างทางเองนะเนี่ย
เห็นไหมฉันบอกแกแล้วว่าอร่อย ค่อยๆกินสิแกไม่ต้องรีบก็ได้
โมจริงๆแล้วอะนะรสชาติอะมันก็สำคัญกว่าบรรยากาศร้านข้างทางอะก็อร่อยได้เหมือนร้านนี้ไง
รีบกินสิเย็นหมดแล้วเนี่ย
น้องเอาเตี๋ยวแบบนี้อีกหนึ่ง อีกสองสามมาเลย
สามเลยเหรอ นี่เยอะขนาดนี้เนี่ยแกจะกินหมดเหรอ
หมดอยู่แล้วนะฉันหิวมากเลยอ่ะ
แกกินแต่แรกก็จบแล้วเนี่ย ค่อยๆกินก็ได้แกเดี๋ยวก็สำลักหรอก
ไม่ยืนเกะกะอะไรตรงนี้เนี่ย
สวัสดีจ้ะพอดีฉันจะมาสมัครงานนะจ๊ะ
สมัครงานที่นี่ไม่รับหรอกไม่ต้องมายืนด้อมๆมองๆแถวนี้
แต่ฉันทำได้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะฉันเป็นกรรมกรมาก่อนจ้ะ
ก็บอกว่าไม่รับไงพูดไม่รู้เรื่องใช่ปะ
ให้ฉันล้างจานก็ได้นะจ๊ะ
ออกไปได้แล้ว
พวกยกของหนักฉันทำได้หมดเลยนะ
จะไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกดีๆใช่ไหมได้
คือว่า
ออกไป ออกไป บอกให้ออกไปไง
ขอโทษจ้ะ ปุ๊ก นี่มันอะไรกันนะปุ๊ก
ป้าฟ้า ก็มันน่ะ มายืนด้อมๆมองๆ จะมาขอสมัครงานก็บอกแล้วว่าร้านเราไม่รับไม่รับก็ไม่ฟังพูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
แต่เธอก็ไม่จำเป็นจะต้องไปสาดน้ำเขานี่ก็พูดกับเขาดีๆก็ได้ทำไมจะต้องไปสาดน้ำใส่เขา
ก็เขาพูดไม่รู้เรื่องอะ
เธอก็พอเธอเนี่ยแหละ ตอนเนี้ย ร้านป้ายังไม่รับสมัครพนักงานนะเพราะช่วงเนี้ยป้าขายไม่ดีเลย
จ้ะ พอดีว่าฉันน่ะตกงานแล้วก็ตอนเนี้ยก็ ไม่รู้จะไปหางานที่ไหนเงินก็ไม่มีซื้อข้าวกินนะจ๊ะฉันก็เลย
เอาอย่างนี้ละกัน
ขอโทษนะจ๊ะ
ต่อไปเนี้ยเธอมาที่ร้านป้า มาเอาข้าวกล่องไปวันละกล่องแล้วกันนะ ปุ๊กถ้าเขามาเธอทำข้าวกล่องไว้ให้เขาทุกวันแล้วกันวันละกล่องเข้าใจไหม
ค่ะ
ฉันขอโทษแทนปุ๊กด้วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ไปไปทำงาน เก็บด้วยกะละมังเนี่ย
ขอบคุณนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ
อ่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
เออ ถึงเวลาก็มายืนรอข้าวละ ไม่รู้จักหากินเองไง
สวัสดีจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
เออ
สุ
คะ
ฉันเอาข้าวมาให้จ้ะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
และนี่เงิน ฉันให้
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกจ้ะ แค่ป้าให้ข้าวฉันทุกวันน่ะฉันก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงแล้วจ้ะป้า
แต่ฉันเห็นเธอมากวาดใบไม้มาช่วยฉันเก็บถ้วยเก็บจานออกอยู่บ่อยๆนะ รับไว้เถอะ
ไม่เป็นไรจริงๆจ้ะ ยังไงเนี่ยป้าให้ข้าวฉันทุกวันอ่ะฉันก็ดีใจมากแล้วจ้ะไม่ต้องให้เงินฉันหรอกจ้ะ แล้วที่ช่วยเก็บจานนั่นนู่นนี่หรือว่าช่วยกวาดเนี่ยฉันก็เต็มใจทำจ้ะ
มีอะไรฉันช่วยก็บอกนะ
จ้ะขอบคุณมากนะจ๊ะ
ป้าฟ้า ป้าฟ้าคะ ป้าฟ้าเป็นอะไรป้าฟ้าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยป้าฟ้าป้าฟ้า ป้าฟ้าป้าฟ้าเป็นอะไรคะป้าฟ้าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะป้าฟ้าป้าฟ้า ช่วยด้วย ป้าฟ้าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
หมอคะ ทำไมฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอะคะหมอ
คือตอนนี้ เส้นเลือดในสมองของคนไข้ตีบมากเลยนะครับ อาจจะส่งผลต่อการมองเห็นแต่ว่าตอนนี้มันถึงขั้นวิกฤตแล้วนะครับ คนไข้อาจจะตาบอดได้นะครับ
แล้วฉันจะต้องทำไงคะหมอฉันจะมองไม่เห็นไปตลอดชีวิตเลยเหรอคะหมอ
จริงๆมันมีทางแก้อยู่นะครับก็คือ ต้องมีคนมาบริจาคดวงตาให้นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันครับ เดี๋ยว หมอจะให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยโพสต์ขอรับบริจาคดวงตานะครับ
ช่วยฉันด้วยนะคะหมอ ฉันไม่อยากตาบอด
ได้เลยครับหมอจะพยายามให้สุดความสามารถเลยนะครับ
มองหาอะไร
ป้าฟ้าแกไปไหนเหรอจ๊ะพอดี2-3 วันมาเนี้ยฉันไม่เห็นแกเลย
ป้าฟ้าแกอยู่โรงพยาบาลตอนนี้หมอบอกว่าตาแกจะบอดแล้ว
อะไรนะจ๊ะ ตาจะบอดเหรอ
กลับไปได้แล้ว
พร้อมนะครับคุณนภา หมอจะเปิดตาแล้วนะครับ คุณนภาลองลืมตาสิครับ ดีครับ อีกนิดนึงครับผม เป็นยังไงบ้างครับ
หมอ ฉันมองเห็นแล้วค่ะหมอ
หมอดีใจด้วยนะครับ
ฉันมองเห็นแล้วค่ะหมอ โอ้ยฉันกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะหมอ ขอบคุณมากนะคะหมอขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
หมอคะ ว่าแต่ใครบริจาคดวงตาให้ฉันเหรอคะ
คนที่เขาบริจาคเขา ไม่ประสงค์ออกนามนะครับหมอบอกไม่ได้จริงๆ ถ้างั้น คุณหมอขอตัวนะครับให้คุณอภัยได้พักผ่อน
ค่ะขอบคุณค่ะหมอ เฮ้ย นี่มันกล่องอะไรอ่ะ ทำไมมันเยอะแยะขนาดเนี้ย ปุ๊ก ปุ๊ก
ค่ะป้าฟ้า
นี่ทำไมกล่องมันมาเรี่ยราดอยู่งี้เต็มไปหมดทำไมเธอไม่เก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยฮะ
ก็เข้ากล่องของสุไงคะ
ของสุเหรอ
ค่ะ
เอ้า
สุมันไม่มาเอาหลายวันแล้วอะค่ะ
เหรอ แล้วมันไปไหนอะเธอรู้ไหมอะ
หนูจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะป้าฟ้า
ไปงั้นก็เก็บกวาดทำความสะอาดให้หมดไปมาทิ้งเรี่ยราดอย่างนี้ได้ยังไง
ค่ะ
เฮ้แปลก
ป้าฟ้า ป้าฟ้าหายดีแล้วเหรอคะ จริงๆอะถ้าป้าฟ้ายังไม่หายดีอะกลับไปรักษาตัวที่บ้านก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวปุ๊กอะดูแลร้านให้
ขอบใจนะ ดูแลร้านเอาไว้ยักยอกใช่ไหมปุ๊ก
ยักยอกอะไรป้าฟ้าเอาอะไรมาพูดคะ
เธอหยุดโกหกได้แล้วปุ๊กฉันรู้เรื่องหมดแล้ว แต่ฉันก็คงไม่ต้องบอกนะว่าฉันรู้มาได้ยังไง เธอยอมรับมาดีกว่าว่าเธอยักยอกเงินของร้านน่ะ เสียแรงนะที่ฉันไว้ใจเธออะเธอทำกับฉันอย่างนี้ได้ไง ฉันไปนอนโรงพยาบาลแค่เดือนสองเดือน เธอทำแบบนี้เหรอปุ๊ก และตอนนี้ฉันก็ไม่มีเงินจ้างเธอแล้ว
ป้าฟ้าป้าฟ้าให้โอกาสปุ๊กนะคะ ปุ๊กอยู่กับป้าฟ้ามานานอ่ะ ป้าฟ้าอย่าใจร้ายเลยนะคะ นะคะป้าฟ้า
ก็เพราะอยู่มานานไง ฉันถึงไม่ได้เรียกตำรวจมาจับเธอไงปุ๊ก เธอออกไปหางานที่อื่นทำแล้วกัน ฉันคงให้เธออยู่กับฉันไม่ได้ละ เพราะว่าเธอมันไม่ซื่อสัตย์ไงปุ๊ก
ก็ได้ค่ะ งั้นปุ๊กลานะคะ
เสียแรงจริงๆที่ไว้ใจ
ขอเงินหน่อยจ้า ขอบริจาคเงินให้คนตาบอดหน่อยจ้า ทำบุญทำทานให้คนตาขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า อนุโมทนาบุญนะจ้า ขอให้โชคดีโชคดีนะจ้า ขอเงินหน่อยจ้า
ทำไมเสียงคุ้นจังเลยอ่ะ สุใช่ไหมเนี่ย
เสียง เสียงป้าฟ้า ป้าฟ้าเหรอจ๊ะ ป้าฟ้า เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
สุ ทำไมเธอเป็นอย่างเงี้ย ทำไมอยู่ดีเธอตาบอดเนี่ย
เออคือว่าฉัน
อย่าบอกนะ ว่าที่เธอเป็นอย่างเงี้ยเธอบริจาคดวงตาให้ฉัน
คุณหมอคะ ฉันพร้อมจะบริจาคดวงตาให้คุณนภาแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้น หมอรบกวนเซ็นเอกสารให้หมอด้วยครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวหมอจะนัดวันอีกทีนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณคุณหมอเหมือนกันค่ะ
เธอทำแบบนี้ทำไมอะสุ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยจ้ะป้า ฉันน่ะมันก็ตัวคนเดียว พ่อแม่ฉันก็ไม่มี ฉันไม่มีทั้งสามีไม่มีทั้งลูก ชีวิตเนี้ยฉันเหลือแค่ป้านะจ๊ะ ป้าดีกับฉันมาก มีบุญคุณกับฉัน คอยช่วยเหลือฉันตั้งหลายอย่าง แค่ดวงตาฉันให้ป้าได้นะจ๊ะ
สุ ทำไมเธอดีอย่างเงี้ย เธอรู้ไหม จริงๆเธอไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ เธอบริจาคดวงตาให้ฉันแต่เธอต้องอยู่ในโลกมืดนะสุ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยจ้า ฉันน่ะไม่มีอะไรให้ต้องเสียแล้ว ดวงตาของฉันน่ะให้ป้าไปยังจะดีสักกว่า
ฉันขอบใจเธอมากนะสุ ต่อไปนี้นะ ฉันจะเป็นดวงตาให้เธอเอง เธอไปอยู่กับฉันนะ ไปเป็นลูกเป็นหลานฉัน ฉันจะดูแลเธอเองนะสุนะ
ขอบใจนะจ๊ะป้า ป้าดีกับฉันตลอดเลย ขอบใจมากนะจ๊ะ
โอ้ยสุ